เห็นแล้วเห็นแล้วจะไต่มุยุมิยิมากินของฉันเหรอจ๊ะไต่มาใส่ <laughs> ไป ไปตรงที่เจ้ามา มันมีแนวขีบออก ใส่ละ มันหนึ่งก่อยเคี่ยวไปใส่ละ ไป ข้ามไป ข้ามไปนู่นไป <laughs> จะมายุ่งกับดอกสตรอเบอรี่ค่อยเหรอ เอาอันนี้มุเจ้าก็มุดไปใส่ละเจ้าสิมุดไปใส่ เจ้าก็โตก็ใหญ่ขึ้นมาตรงพี่ตัว อืม เจ้าสิมุดไปใส่เพิ่นว่า พี่น้องคะ นี่ จะไต่มากินนะนี่ อันนี้ออกดอกอีกแล้วนี่ ออกดอกอีกแล้ว ออกดอกอีกแล้ว วิไลสิพามาเบิง <laughs> พริกพ่อใหญ่ วิไลยังงงงอยู่พี่น้องเอ้ย วิไลงงที่ว่าวิไลเอาเม็ดพริกจากพริกบ้านเฮาแหม พริกบ้านเฮาที่แบบว่า อันกินแล้วแล้วมันขุลงอยู่ในกล่องแหม <laughs> บัด บัดจังใดมันจะมาเป็นพริกจังสี่บัดจังใดมันจะมาเป็นพริกใหญ่ๆจังสี่นะนี่ วิไลก็บ่เข้าใจคือกัน <laughs> พริกบ้านเฮาเด้นี่ จังใดเออจังใดจังกลายพันธุ์มาเป็นจังสี่ติล่ะเลยงงเลยวันแต่มันสิบ่ออกหน่วยให้พ่อใหญ่มันออกหน่วยอยู่แต่มันติดหน่วยอยู่บ่แม่นมันออกหน่วย มันติดดอก ติดดอกติดหน่วยอยู่ เด็ดยอดมันออกมันอืมหลายหน่วยอยู่เด้ <laughs> หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดหน่วยพุ่นพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้แดดดีเนาะค่ะพี่น้องคะก็หลายมื้อแล้วเนาะค่ะสามสี่ห้ามื้อแล้วเป็นอากาศครึมๆวิไลก็ไปเก็บเห็ดโดยบ่มีแดดนั่นล่ะค่ะ ไปเก็บเห็ดแน่แล้วก็ไปหลังไปเที่ยวอ่าไปเที่ยวอ่าเทศกาลเบียร์เนาะค่ะ อันนี้ก็อีกบ่กี่มื้อก็สิหมดอ่าเทศกาลเบียร์อ่า Oktoberfest เนาะค่ะพี่น้องคะวิไลกับอ่าอ่าน้องอิงดาวเนาะได้พ้อได้เจอกันเพราะว่าตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาพี่น้องคะตั้งแต่เฮ็ด YouTube มากะว่าสิได้พ้อกัน อันวิไลขับไปฮอดแฟรงก์เฟิร์ตไปเที่ยวอยู่แถวแฟรงก์เฟิร์ตก็บ่ได้ไปพ้อกันเพราะว่าหยังเพราะว่าน้องเขาแบบเวลาบ่ตรงกันเนาะเขาก็เฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะบัดนี้ช่วงนี้ก็พอดีกับเขาอะว่างแล้วก็พอดีกับน้องเขามาอันเทศกาลเบียร์มิวนิกนะคะพี่น้องค่ะก็เลยได้มาพ้อก็เลยได้มาคุยก็เลยได้มาเจอกันโอ้ย <laughs> ขอให้บอกอ่าวิไลกับเขาไปในงาน เขาไปในงานกับไปพ้อกับคนบ้านเดียวกันเนาะค่ะนัดกันไว้เพราะว่าเขาเป็นคนประอ่าแฟนเขาเป็นคนประเทศออสเตรียเนาะค่ะแล้วเขาก็มาอ่า เฮ็ดงานเป็นช่วงเทศกาลเนาะเขาก็มาเฮ็ดงานอยู่อ่าในอ่าในในในเทศกาลนะคะขายพวกอ่าปลาพงปลาเผาขายเป็นพวกปลาทุกอ่าอ่าเป็นเต็นท์ใหญ่ล่ะค่ะเขาก็เขาก็เฮ็ดของเขาทุกปีแฟนเขาเฮ็ดงานอ่าอยู่กับอ่างาน Oktoberfest มานี่มาเกี่ยวกับมาหลายสิบปีแล้วเนาะแล้วบัดนี้ถึงเวลาเทศกาลเขาก็มาขายของ แล้วที่นี่อ่าหลังจากนั้นวิไลก็นัดพ้อกันเจอกันกับอิงดาวว่าเออเฮาพ้อกันอยู่ไสพ้อกันอยู่ชิงช้าสวรรค์พ้อกันแล้วก็เลยอ่าว่าแยกย้ายกันไปก่อนเพราะว่าอ่าวิไลต้องกลับไปหาน้องคนที่บ้านอีกเนาะก็เลย เอาง่ายๆค่ะพ่อมืดค่ำมากเวลาดื่มเวลากินก็มาหาเนาะอิงดาวอยู่เพราะว่าอิงดาวเพิ่นจองโต๊ะไว้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ได้บวกกับวิไลดอกแต่ว่าเพิ่นจองไว้สำหรับสี่คนเนาะค่ะที่นี่อ่าเพิ่นก็เลยว่าพี่วิไลไม่ได้จองบ่บ่ได้จองก็เลยว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวเขาไปนั่งนำกัน แต่ว่าก็ปล่อยให้เขาเจ้าไปก่อนวิไลตามไปที่หลังเนาะค่ะวิไลตามไปแบบว่าวิไลกับพ่อใหญ่ไปหากินเบียร์หม้องอื่นแล้ว <laughs> ตกผู้ละสองแก้วกลัวๆเกือบสามแก้วคือสองแก้วครึ่งนะแก้วที่สามแบ่งกัน แล้วก็ไปกินกับอิงดาวอีกโอ้ยม่วนตอนวิไลสิเข้าไปในร้านอาหารนั่นเนาะที่ในซุ้มนั่นน่ะในซุ้มนั่นตอนวิไลยืนเบิ่งอยู่ข้างนอกอะตอนที่รออิงดาวออกมาหับคือว่าถ้าเราไม่ได้ book เขาไม่ได้ปล่อยเข้าไปเขาก็บอกว่าเขามีเพื่อนเพื่อนนัดมาเพื่อนจองโต๊ะเขาก็ว่าให้คนทางในออกมาหับที่นี่วิไลก็โทรโทรเอิ้นอิงดาวอันอยู่ทางในก็จริงเอาอันก่อนที่อิงดาวสิออกมาหับวิไลวิไลก็ซองเบิ่งบ่มีคนเต้นพี่น้องคะวิไลเข้าไปวิไลก็สิงึมงึมกึมกึมอยู่แล้วเนาะวิไลก็ม่วนของวิไลมาอยู่แล้ววิไลกับบ่นางโต๊ะแล้วบัดนี้พ่อใหญ่นางโต๊ะแต่วิไลบ่นางวิไลก็เต้นของวิไลอยู่ผู้เดียวแหละเอาไปเอามาทั้งร้านลุกขึ้นเต้น <laughs> ม่วนกุ๊บพี่น้องคะเอาละค่ะมาเข้าเรื่องเข้าราวเนาะค่ะเนาะก็สนุกสนานม่วนเสเฮฮาไปแล้วเนาะอันนี้ก็เข้าเดือนใหม่แล้วเนาะเข้าเดือนตุลาคมพี่น้องค่ะพฤศจิกาธันวาเหลืออีกสองเดือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะและอีกสองเดือนก็จะสิ้นปีก็จะเผามาอีกปีนึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาวิไลกับพ่อใหญ่ก็ครบรอบนะคะยี่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมาก็ครบรอบสิบปีเต็มนะคะพี่น้องค่ะสิบปีเต็มที่อยู่ด้วยกันใช้ชีวิตร่วมกันไร้การตรีตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> บอกแบบว่าเอาง่ายๆเท่านั้นเนาะโดนคำที่แบบว่าโดนคำที่ว่าเหยียดหยามดูถูกดราม่าเดี๋ยวก็หาว่าอันนั้นเดี๋ยวก็หาว่าอ่าเป็นเมียเซาฝรั่งแน่เดี๋ยวก็หาว่าอ่าเป็นเมียน้อยแน่เดี๋ยวก็หาว่าไม่แย่งผัวเขาแน่ยังสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะคนทุกคนเนาะค่ะอยู่นำกันมันบ่ได้จำเป็นต้องถึงขนาดต้องที่ว่าอ่า บางคู่เขาอยู่นำกัน เขาไม่จำเป็นที่ต้องแต่งกันมันก็มีถมถือถมเทไปเนาะพี่น้องคะแต่สำหรับวิไลนี่ เป็นหยังจังมาเจอดราม่าถ้าวิไลบ่มาเฮ็ดช่องวิไลก็บ่ได้เจอดราม่าเนาะพี่น้องค่ะถ้าวิไลบ่มาเฮ็ด YouTube วิไลก็บ่ได้เจอดราม่าคำเหยียดหยามว่า เอออีอีวิไลนี่มึงมันมันเป็นเมียเช่าอ่าผัวมันอยู่มาตั้งนาน ผัวมันไม่ยอมแต่งจังสันจังสี่พี่น้องค่ะวิไลก็เคยบอกไปหลายเทื่อวิไลก็เคยบอกไปหลายเทื่อแล้วว่า อ่าถ้ามาแต่งกับวิไลเนาะมาแต่งกับวิไลวิไลก็มีแต่กีเนาะค่ะวิไลไม่ได้มีประสบการณ์มาทำงานในประเทศเยอรมันวิไลบ่มีประสบการณ์ที่จะมาได้ใช้ชีวิตอยู่เยอรมันวิไลบ่มีประสบการณ์ในการทำงานวิไลบ่ได้มีเงินเก็บสะสมวิไลบ่ได้มีเงินเกษียณเพื่อที่จะให้ผัวในยามที่วิไลลาจากโลกไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนึงในความคิดของเพิ่นกับภรรยาของเพิ่นเนาะ ในความคิดของพ่อใหญ่กับเมียเพิ่นเพิ่นก็คิดว่าเพิ่นสร้างมานำกัน เพิ่นอยู่มานำกัน เพิ่นใช้ชีวิตมานำกัน เพิ่นใช้ชีวิตมากันก่อนที่จะมาอยู่กับวิไลเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็อยากให้ผู้ใดผู้หนึ่งหนึ่งสมมุติว่าถ้าพ่อใหญ่ไปก่อนเพิ่นก็อยากให้เมียเพิ่นได้เนาะพี่น้องคะสองถ้าเมียเพิ่นไปก่อนเมียเพิ่นก็อยากให้พ่อใหญ่ได้เนาะพี่น้องคะนั่นมันเป็นการอ่ามันเป็นการที่แบบการช่วยเหลือเจือจุนกันสำหรับเพิ่นผัวเมียเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นอดีตกันไปแล้วพี่น้องคะหนึ่งเพิ่นเป็นอดีตกันไปแล้ว เพราะว่า อ่า ต่างประเทศพี่น้องคะมันบ่คือเมืองไทยเนาะค่ะต่างประเทศมันบ่คือเมืองไทยสิไปฟ้องเมียหลวงสิมาฟ้องเมียน้อยจังสันจังซี่มันบ่มีถึงมีมันอาจจะไม่ใช่กรณีของพ่อใหญ่กับอดีตภรรยาเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องคะถึงมันจะมีแต่มันก็ไม่ใช่คู่ของพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะวิไลเคยเว้าไปหลายๆคลิปวิไลเคยบอกไปหลายๆคลิปแล้วว่า การที่เพิ่นจะแยกกันการที่เพิ่นจะออกมาอยู่ไผอยู่มัน เพิ่นก็ไปอำเภอตกลงในการแยกกันอยู่เนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็คิดกันตีตีอ่าอ่า ตรึกตรองเนาะค่ะคำว่าตรึกตรองกันดีแล้วบัดนี้อำเภอเพิ่นก็ให้แยกกันอยู่เนาะค่ะแม่พี่น้องคะเพราะว่าต่างประเทศไม่ใช่ว่าพอไปแล้วเขาจะหย่าให้เลยเหมือนประเทศไทยเนาะค่ะพี่น้องคะอำเภอเขาก็ต้องว่ามีทดลองแยกกันก่อนมีจังสี่ก่อนแยกกันก่อนจักสี่ห้าปีก่อนเออพอคุณพร้อมแล้วคุณกับมาหย่าพอแยกกันอยู่แล้วโอเค อยากหย่าก็หย่าบ่อยากหย่าเขาเจ้าก็บ่ได้บังคับเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นกฎหมายของเขาเจ้าเนาะและอีกอย่างหนึ่งเรื่องบทกฎหมายถามว่าวิไลรู้บ่วิไลก็พอฮู้ในคร่าวๆในเรื่องที่แบบว่า อ่า เขาบ่มีสิทธิ์มาเฮ็ดหยังวิไลใดเขาบ่มีสิทธิ์อดีตภรรยาเพิ่นบ่มีสิทธิ์มาเฮ็ดหยังวิไลใดอดีตเพิ่นบ่มีสิทธิ์มาเฮ็ดหยังอ่ากับวิไลเพราะว่า ต่างคนก็ต่างอยู่ ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิต ต่างคนก็ต่างมีวิถีชีวิตของกันและกันเนาะเพิ่นก็อยู่ส่วนเพิ่นวิไลก็อยู่ส่วนวิไลวิไลอยู่กับพ่อใหญ่มาสิบปี โดนครหาโดนว่าเพราะการมาทำช่องใน YouTube แต่ถามว่าวิไลแคร์บ่บ่จ้ะวิไลแคร์บ่บ่บ่แคร์อยู่มาสิบปีเป็นเมียน้อยเขาสิบปีเป็นเมียเช่าเขาสิบปีไม่มีอะไรไม่มีอนาคต อันคนที่ว่าให้คนที่เว้าให้คนที่มาดราม่าให้หรือคนที่มาเหยียดวิไลนั่น อันหมู่เจ้าดีกว่าข่อยหรือบ่จ้าเนาะค่ะเนาะหมู่เจ้าได้ดีกว่าข่อยบ่เนาะหมู่เจ้าได้หลายคือข่อยบ่หมู่เจ้ามีคือข่อยบ่หมู่เจ้าอยู่เป็นสิบปีหมู่เจ้ามีเป็นชิ้นเป็นอันคือข่อยบ่ข่อยก็บ่ฮู้แล้วข่อยก็บ่ได้ใส่ใจเนาะค่ะ ถ้าถามว่าข่อยแคร์ถ้าข่อยมาแคร์คำในโลกโซเชียลข่อยก็บ่อยู่จนเฒ่าปานนี้เพราะว่าโลกโซเชียลบ่ได้ให้อิหยังข่อยมากมายเนาะค่ะพี่น้องคะ การที่ข่อยมาเฮ็ด YouTube การที่ข่อยมาทำช่องข่อยก็เคยบอกแล้วว่าข่อยเฮ็ดเพราะว่าข่อยได้ไปเที่ยวข่อยได้ไปเปิดหูเปิดตาข่อยได้ไปท่องโลกกว้างข่อยได้อ่าคือว่ามาอยู่กับพ่อใหญ่สองปีแรกตุข่อยก็ซื้อรถคันนี้ที่เป็นรถบ้านเนาะค่ะเนาะคำว่าตุข่อยเด้อค่ะบ่แม่นว่าพ่อใหญ่นะคะแม่นอยู่บ่มีเงินวิไลจักบาทจักสตางค์บ่มีเงินวิไลจักสลึงที่เพื่อจะได้ซอยพ่อใหญ่ออก เพื่อที่จะได้ซอยพ่อใหญ่จ่ายแต่ว่ามันก็เป็นความคิดร่วมกัน แล้วมันก็เป็นอ่ะการออกความคิดร่วมกันเนาะค่ะเนาะการขอความเห็นกัน การให้ความคิดกันให้สิทธิ์เนาะค่ะเนาะถึงข่อยจะบ่ได้แต่งเพิ่นหรือเพิ่นจะบ่ได้แต่งข่อย แต่เพิ่นก็ให้สิทธิ์ข่อยในฐานะเช่นกับภรรยาคนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ข่อยก็เว้าไปข่อยก็เว้าไปแบบว่า ให้ได้เข้าใจว่า อ่า ถ้าคนมาอ่าดูถูกแปลว่าสิบปีอยู่บ่มีอีหยังเกิดขึ้นสิบปีบ่มีอนาคตอยู่ต่อไปก็บ่มีอนาคตอยู่ให้ตายเขาก็บ่แต่งเธอดอกจังซี่พี่น้องค่ะวิไลบ่ได้หวังวิไลบ่ได้หวังเลยว่าสิให้เรามาแต่งมาตบวิไลวิไลบ่ได้หวังจักหน่อยนะคะพี่น้องค่ะไม่ได้หวังวิไลบ่ได้หวังเลยค่ะพี่น้องค่ะว่าพ่อใหญ่สิต้องมาตบมาแต่งหรือว่าพ่อใหญ่สิต้องมาให้ทะเบียนตีตา เพราะว่าการที่พ่อใหญ่เฮ็ดให้วิไลมาตั้งแต่มื้อแรกที่รู้จักกันจนกระทั่งสิบปีวันที่ยี่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมาแล้วก็ทุกมื้อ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 ที่ใช้ชีวิตอยู่นำกันพ่อใหญ่ให้ความมั่นคงพ่อใหญ่ให้อนาคตพ่อใหญ่ให้รากฐานที่ดีพ่อใหญ่ให้ชีวิตที่ดีนะคะพี่น้องคะแต่ถามว่าอวยบ่อวยค่ะอวยวิไลอวยเต็มปากวิไลเว้าเต็มปากเลยว่าวิไลอวย แล้วอวยผัวของวิไลก็คืออวยอวยแล้วเป็นจริงอวยแล้วไม่ได้เลื่อนลอย อวยแล้วไม่ได้ฝันไม่ได้เพ้อเจ้ออวยแล้วเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นจริงค่ะพี่น้องคะ ชีวิตแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะชีวิตแต่ละคนต่างละคนมันก็บ่คือกัน บางคนได้จังสันบางคนนั่นได้จังสี่ บางคนนี่เป็นจังสันบางคนนั่นเป็นจังสี่นะคะพี่น้องคะหมู่เจ้าเป็นจังใดหมู่เจ้าก็อย่าคิดว่าผู้อื่นสิเป็นคือหมู่เจ้าหมู่เจ้าเจอแบบใดหมู่เจ้าก็อย่าสิคิดว่าผู้อื่นสิเจอคือหมู่เจ้าเนาะค่ะเนาะอัน ถ้าการมาหาผัวฝรั่งแล้วบ่ได้ดี ทุกคนเขาก็ต้องมีการแบบว่า จั่งใดล่ะ จั่งบางคนที่เขาแต่งหรือเขามาอยู่เมืองนอกนี่ บางคู่อยู่กันไม่ยืดไม่ยาว เขาก็ดิ้นรนเพื่อที่จะหาใหม่ที่ได้ดีนะคะพี่น้องคะเขาก็คู่นี้เลิกเลิกกับคนนี้ปุ๊บแล้วเขาก็ต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนไปหาใหม่ที่จะได้ดีกว่าคนเก่าบ่มีผู้ใดอยากอยู่แค่จุดเก่าจุดเดิมหรอกค่ะ เพราะว่าเลิกไปแล้วสิว่าโอ๊ยกูเข็ดผัวฝรั่งกูบ่เอาผัวฝรั่งคนที่มาอยู่เมืองนอกอ่ะไม่มีคำว่าเข็ดผัวฝรั่งดอกเขาก็หาเอาไปเรื่อยๆคือกันล่ะค่ะหาเอามันจนได้ดีก็คือวิไลหามาล่ะค่ะหามันจนได้ดีแต่ว่าวิไลก็ได้ดีมาสุกคนเด้ล่ะ <laughs> ถามว่านุ่มถามว่านุ่มสวิตได้ดีบ่ก็ได้ดีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่มันติดอยู่ที่ว่ามันไม่มีอนาคตร่วมกันให้เราเห็นแต่ถามว่าถ้าอยากใช้ชีวิตแบบว่าเที่ยวไปเที่ยวมาอ่าบ่มีบ่มีอีหยังล่ะบ่มีหลักปักฐานนะกะมันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่ค่ะแต่ถามว่าเขาก็มีข้อดีมีข้อเสียของเขาแต่นั้นว่าความคิดของเฮาน่ะเฮามันเข้าไปสุกมือผู้ชายฝรั่งยิ่งแก่ยิ่งคึกยิ่งแก่ยิ่งอ่าตรากมันยิ่งแก่ยิ่งอ่าอ่าเขาเอิ้นจังไดล่ะอ่าหังเฒ่าหังอยากหาเด็กน้อยแม่ค่ะพี่น้องคะยิ่งแก่ๆงำเหงือกเฒ่าๆน่ะเขาบ่มาหามามองเฒ่าๆจังเฮาดอกเฒ่าๆหามองเด็กน้อยหาเฒ่าๆเจ็ดสิบ แปดสิบน่ะมองหาเด็กน้อยยี่สิบ สามสิบก็มีนะคะพี่น้องคะเฒ่าๆฝรั่งแล้วเขาสิมามองเฮาบ่ถ้าห้าสิบ หกสิบแล้วฝรั่งบอกใดมันสิมามองเฮาถ้าเฮาห้าสิบ หกสิบแม่นบ่พี่น้องคะตอนที่อยู่กับแฟนเก่ามันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเอออยู่กันไปมันก็บ่มีอีหยังดีขึ้นเฮียนซ่านอยู่ก็คือเก่าอีหยังก็คือเก่าแต่พอมาพ้อพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็เฮ็ดอนาคตให้วางอนาคตให้อ่าแปลงอนาคตให้วิไลเนาะค่ะพี่น้องคะนี่แหละค่ะถึงบอกว่าอย่ามาดูถูกกันเนาะค่ะเนาะสิบปีสิบปีอยู่มาสิบปีไม่มีอะไรไม่ได้อะไรสิบปีอยู่ไปเขาก็ไม่แต่งมึงแม่นว่าพี่น้องคะเออบ่เป็นหยังดอกวิไลก็อยู่ของวิไลแบบนี้ล่ะค่ะสิบปีที่พ่อใหญ่เฮ็ดให้เห็นวิไลบ่จำเป็นต้องเอามาอวดวิไลบ่จำเป็นต้องเอามาโชว์เนาะค่ะแต่ถามว่าอ่าช่วงที่ครบรอบสิบปีพ่อใหญ่ก็เฮ็ดอีหยังที่ดีๆให้วิไลในสิ่งที่แบบว่าอ่าแม่นเพิ่นจากไปเพิ่นก็บ่ให้วิไลได้ทุกข์ได้ยากเนาะค่ะพี่น้องคะแต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าแม่นข่อยหรือเพิ่นหรือเพิ่นหรือข่อยผู้ใดสิไปก่อนก็ยังบ่ฮู้กันเนาะพี่น้องคะมื้อนี้ก็บ่มีหยังมานั่งเว้านั่งคุยเนาะค่ะเอาละค่ะมื้อนี้บ่มีหยังเนาะค่ะไร้สาระมานั่งเว้าเม้ามอยมานั่งคุยกันสิบปีค่อยไม่มีอนาคตสิบปีที่อ่าอ่าว่าให้ข่อยก็ตักกับไผนะคะ <laughs> คนเฮานะคะพี่น้องคะจะอยู่กันสิบปียี่สิบปี หรือว่าอยู่กันจนอารมณ์หายตายจากกันเนาะค่ะใบแต่งงานน่ะมันก็มีดีเนาะค่ะดีสำหรับที่ว่าคุณอยู่ต่างประเทศร่วมกัน มันก็เป็นอะไรที่เบิกทางให้คุณได้ดีที่สุดเนาะค่ะสำหรับคนที่แต่งนะคะสำหรับคนที่แต่งงานมาอยู่กับฝรั่งในต่างประเทศ แต่ว่าการที่คุณแต่งงานบางคนแต่งงานชีวิตก็ไม่ได้สวยหรูชีวิตก็ไม่ได้สมหวัง บางคนแต่งยังไม่ถึงสามเดือนผัวโยนกระเป๋าออกจากบ้านก็มีเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันมีให้พ้อหลายหลากหลายเคสเนาะค่ะหลากหลายคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิไลอยู่ของวิไลแบบนี้วิไลเที่ยวไปเที่ยวมาของวิไลแบบนี้ถามว่ามีอนาคตบ่อ่าอันที่เป็นซุมื้อนี้ก็เป็นอนาคตของข่อยค่ะพี่น้องค่ะข่อยมีชีวิตโอเคข่อยบ่ได้เลิศหรูบ่ได้อยู่บ้านหลังใหญ่อยู่ในเมืองนอกทุกข่อยอยู่ห้องน้อยๆอพาร์ตอ่าห้องเช่าน้อยๆแต่ว่าบ้านเล็กแต่เต็มไปด้วยความสุขค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เป็นพ่อชายที่แบบสุภาพบุรุษเนาะค่ะเมียเพิ่นก็ส่วนเมียเพิ่นเด้อค่ะข่อยก็ส่วนข่อยข่อยก็อยู่ในส่วนข่อยกับพ่อใหญ่เมียเพิ่นก็ใช้ชีวิตสำหรับของเพิ่นต่อไปมันบ่แม่นมันไม่ใช่สิ่งที่จะไปก้าวก่ายกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขาก็อยู่ส่วนเขาเราก็อยู่ส่วนเราเรากับเขาอยู่กันคนละฝั่งทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะมื้อนี้ก็เว้าม้อยหอยสังกันไปละค่ะ